วันนี้เราจะมาดูท่านกำนันขนไม้ลงเตานะครับ จ่าพงทำค้างหมักฟักหมักแฟงไว้ จากอันนี้ไม้ไผ่ แขนงเขาเรียกแขนงไม้ไผ่ ค้างแฟงในทุ่งนา ท่านกำนันจะเผาถ่าน เอาดินตัวไหนแถวนี้เนี่ย
นั่นเด้ดินกว้างไว้
อืมเบี้ยนี่ก็หลายครั้งเนาะ
เออเฮาตัดสิเฮาดึง
เบี้ยแค่นี่ เตานี้ก็ประมาณเก้าถุง มันเป็นไม้ไอ้นี่ ไม้แห้งแล้วแหละ ลุกง่ายอยู่หรอก ไม่บนยังเกลือ ไม้กระถินนรงค์นะครับ ปล่อยไว้ปีหนึ่งแล้วเนี่ย ตั้งแต่หน้าแล้งจนตอนนี้แล้วจะครบปีแล้ว <coughs> แต่พวกนี้ พวกนี้เป็นเข้าปีสองแล้วเนี่ย เผาเตาเล็กๆไปก่อน ทด ทดสอบก่อนครับ เพราะมันอยู่ใกล้ข้าวนะครับ ข้าวก็ไม่มีน้ำ ข้าวไม่มีน้ำฝนไม่ตกเลยนี่หญ้าเริ่มเกิดแล้ว หญ้าหังกา หญ้ากก หญ้าไข่ปลา หญ้าอะไรก็ไม่รู้นะครับ อันนี้เป็นข้าวกขสิบห้ามะลิน้อยนะครับ ก็คาดว่าถ้าไม่ตกก็คงออกรวงอยู่ แต่ว่ามันจะออกไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ เรียงไม้เป็นระเบียบเรียบร้อย รอการถม รอการเอาดิน เอาดินกบเนาะ ต้องผสมดินกับฟางเนาะ แล้วก็โปะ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 แล้วค่อยจุด ระบายปล่องควัน ทำปล่องควันออกนะครับ ทำปล่องควันออก หนึ่งรู สองรู สามรู ทำสามรู จุดด้านโน้น จุดด้านหน้า ให้ลมตีเข้ามามันจะได้พัดไม่เร็วเนาะ อันนี้คือทำค้าง ค้างอันนี้จากพวกกิ่งไม้ไผ่ แหนงไม้ไผ่ ค้างแฟง ค้างฟัก ค้างบวบ เนี่ยนะครับ เนี่ยมันเกิด เกิดดีเนาะ มะเขือเทศก็สวยงามมะละกอก็สวยงาม ขอบคุณนะครับผมขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ วิถีชีวิตคนบ้านทุ่งอีสานบ้านเฮา ทำไปทั่ว